สวัสดีค่ะ ปิปุ้ยนะคะ ปิปุ้ยคนงามบางใหญ่ by เดคุซิมาเตอร์ค่ะรถปิปุ้ยรถมือสองบางใหญ่ค่ะเพื่อนๆคะเห็นหน้าปุ้ยแบบนี้ก็รู้ว่าปุ้ยมีรถดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาบอกเลยนะคันนี้เขาบอกว่าสดสดจริงๆ เห็นแล้วต้องนำเสนอเลย เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนมาชมรีวิวสไตล์ชายบ้านชายบ้านของปุ้ยนะคะตัวนี้นะคะเห็นแล้วต้องนำเสนอเลย ตัวใหม่ล่าสุดจริงๆค่ะ Yaris คันนี้นะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้นะคะคือตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็น่าจะเป็นคันที่รู้สึกว่าใหม่ที่สุดตั้งแต่ปุ้ยเป็นเซลล์มาเลยกันแล้วกัน เพราะว่าอะไร ไมล์แค่ หนึ่งร้อย กิโล อุตตะ ไมล์แค่ หนึ่งร้อย กิโลเองค่ะ คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าโลเองนะคะ คันนี้นะคะ หลุดมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อยู่ดีเรามีนำขายแล้วนะ เจ้าตัวนี้นะคะ ออกห้างคันนี้นะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะจ๊ะ เขาบอกก่อนเลย แต่อยู่ดีมาเนี่ยแค่ร้อยกิโล ราคาเหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาเพื่อนๆมาดูกันเลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นพี่บอกก่อนนะว่ารถคันนี้มันเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเลยสดๆร้อนๆซึ่งยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเลยโคตรสดสภาพดิบเอามาเอามาให้เพื่อนๆชมก่อนเลย ใครชอบใครหาอยู่รีบเลยนะป้ายแดงตอนนี้ยังไม่มีของนะคะ แต่มือสองมาแล้วจ้างงเหมือนกันจ้ะแม่งงมากแม่ต้องบอกแบบนี้เลย ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเป็น gen แบบ gen ใหม่เลยอ่ะเขาเรียกว่า facelift minor change ใหม่เลยอะค่ะอันเนี้ยโฉมนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ได้หน้าใหม่หมดเลย แล้วก็ทรงเหมือนตัว จี อาร์ ด้วยเหมือน Yaris จี อาร์ เลยเพื่อนๆค่ะ และตัวนี้นะคะก็ไม่เก๋งกล่องนะคะ มีทุกอย่างให้แทบจะครบถ้วนกันไปเลย นี่ ล้อขอบ สิบห้า ซึ่งแม็กตัวนี้มันเป็นแม็กที่แบบว่าไม่ว่าจะรุ่นล่างรุ่นกลางรุ่นสูงสุดจะได้โฉมแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ มา ขอมาดูกันเลย สภาพก็อาจจะต้องแบบว่ามี <coughs> สกปรกนิดหน่อยนะ ต้องบอกก่อนเพราะมันเพิ่งลงเทรลเลอร์มาจริงๆเพื่อนๆ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูก่อนดีกว่า เจ้าตัวนี้ของปุ้ย เฮ้ย มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรจริงๆพวงมาลัย multifunction ได้แอร์ auto แล้วค่ะ แล้วก็มีจอขนาดมัลติมีเดียขนาด แปด นิ้วให้เรียบร้อยครบถ้วนเลย ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเอ่อเคลือบไปด้วยกับพวกไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกนี้เป็นแบบว่าสีดำ gloss black เป็น no black อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะครบแล้ว ราคาน่ารักอ่ะเฮ้ยออกมาแป๊บเดียวเองราคาหายไปแสนหนึ่งแล้วอ่ะไม่แค่ร้อยไม่แค่ร้อยกิโลแต่ราคาหายไปแสนนึงแล้วปุ้ยไปกลับที่ทำงานอ่ะ ปุ้ยไปกลับกลับบ้านปุ้ยไปกลับเนี่ยยังมากกว่าร้อยโลเลยทุกคนเนี่ย เออนี่ไม่ร้อยโลเองแล้วก็มีปุ่ม push start แล้วด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว smart นะคะเพื่อนๆค่ะเชื่อมต่ออะไรให้หมดแล้ว เออ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกห้างหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเลยนะ ไม่แค่ร้อยกิโลอ่ะ ตอนนี้ราคาหันแล้วอ่ะเหลือห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ใครหาอยู่ต้องเข้ามาเลยนะคันนี้นะ ออปชั่นน่ะ อาจจะไม่ได้แบบว่า โอ้โห แบบแน่นถึงพวกแบบว่าตัวพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย แต่ปุ้ยก็คิดว่าเกินพอแล้ว เกินพอแล้ว ใหม่มากๆ ให ม่จริงๆ ใหม่สุดๆเลยตั้งแต่เคยขายมาเลย ภายในตรงนี้เป็นสีดำแล้วนะคะ ให้ดูอารมณ์แบบว่าดุดันสปอร์ตสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมากกว่า ภายในตรงนี้จะเป็นสีครีมนะ ถ้าเป็นสีครีมมันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะ แต่เนี้ยภายในดำหมดเลยนะ มันดูดุดัน ไม่เกรงใจใคร อุ้ยคนละแบรนด์ นะคะ แล้วที่รู้มาว่าเบาะอันนี้พับได้ด้วยนะคะ แต่ไม่พับให้ดูนะ รู้ว่าพับได้ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะดูรีวิวฉบับเต็มกันมาแล้วล่ะ นี่เลย นี่คือสภาพนะ เรามีกล้องลงกล้องหลังให้หมดแล้ว ไฟเบรกดวงที่สาม มีชักหมดแล้วชักพี่หมดแล้ว อันนี้คือสภาพนะ คืออยากจะให้ดูว่ารถหลุดมาจริงๆ คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง Sport สปอร์ตละ หนึ่งจุดสอง Smart ของปุ้ยคันนี้ ก็รูปทรงมันดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตอะเนาะ มันก็เลยติดปากไปหน่อย Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ของปุ้ยคันนี้ ออกห้าง หกแสนสองหมื่น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ เราหันราคาเหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอกระซิบเลยว่าดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน เพราะว่าดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นเพียงเจ็ดปีนะคะ สี่จุดสี่เก้า เท่านั้นเอง ลูกค้าไม่ต้องดาวน์เลยออกรถศูนย์บาทจริงๆ คันนี้ผ่อนเบาๆเลย ผ่อนเบาๆ เก้าพัน ถึง หมื่นหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ คุณจะได้เจ้าคันนี้ไปเลยดีที่จะใช้เงินออกรถศูนย์บาท เฮ้ย แล้วแปลว่ายังมี warranty จากห้าง warranty จากศูนย์ทุกอย่างป้ายแดงเหมือนกันเลย สามปีแสนโลเหมือนกัน ถ้าใครหาอยู่นะ ใครหาอยู่นะ ป้ายแดงหาไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมาที่นี่เลย มือสอง Exclusive Motor ของเรามีค่ะยังไงก็ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้โพสต์เลย และเดี๋ยวปุ้ยนะคะ จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆออกไปเองค่ะ งั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ ใครสนใจต้องรีบจัดแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ